สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ วันนี้ยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆมาฝาก อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศสวยงามค่ะอดที่จะเก็บภาพไม่ได้ค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เมื่อคืนหิมะเททั้งคืนเลยค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
เดี๋ยวยายสนจะเดินไปตลาด แต่ทีนี้เห็นภาพบรรยากาศ เดี๋ยวยายสนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆไปเรื่อย
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ๆ เดี๋ยวเราไปแวะข้างทางค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเห็นไหมคะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนี้ทางลงไปริมแม่น้ำค่ะสวยงามมากตรงนี้จะเป็น
ตกปลารักในการผจญภัย
สองฝั่งจะเป็นป่าไม้ตรงนี้จะเป็นถนน
เข้าป่าเข้าใจ
เล็กๆค่ะ แต่ทีนี้
ยายเข้าใจไออุ่น
เวลาหิมะตกต้นไม้พวกต้นเบิร์ชต้นไม้ จากธรรมชาติใบเขาร่วงหมดค่ะ แล้วหิมะก็ตกลงมา จับตัวกันเป็นอย่างกันนี้แหละค่ะ สวยงามมาก ชมภาพบรรยากาศด้วยกันฟังเพลงไป ด้วยกันค่ะ เป็นเพลงประจำช่องของยายสนเองค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ในช่วงที่ยายสนเดินหายไปนู้นนะคะ
และหลงรัก
จะเป็นแม่น้ำค่ะ
เรื่องราวผจญภัย
แล้วก็สามารถไปตกเบ็ดตกปลาได้ค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
อยู่ที่นี่นะคะ แม่น้ำจะเยอะกว่าผืนดินค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
เพราะว่าผืนน้ำจะเยอะกว่าผืนดินนั่นเองค่ะได้ละค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
คุณตาถึงไปหาปลาได้แทบทุกวัน
ดินแดน ที่อบอุ่น
ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะ
งดงาม
แต่ว่าคุณตาก็จะไปเฉพาะที่ที่ว่ามีคน
ฟินแล นด์
ตกเยอะๆ เพราะว่าอันตรายมันก็มีนะคะในช่วง
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เดี๋ยวมันก็ติดบวกมั่งติดลบมั่งอะไรอยู่อย่างกันนี้นะคะ จู่ๆบวกมาหลายวันค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าบวกมาหลายวันแล้วทีนี้หิมะก็จะละลาย พอคืนเดียวตื่นเช้าขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สวยงามค่ะ ก็เลยอดเก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆไม่ได้ แต่ละปีพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ในช่วงฤดูหนาว ยิ่งยายสนอยู่ชนบทด้วยซ้ำ ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ฤดูหนาวก็ได้เดินเล่นไป ชมความสวยความงามของหิมะไปเรื่อยๆ ถ้าหน้าหนาวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เสียงยายสนก็หายค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
เพราะว่าปรับตัวแทบไม่ทันเลยค่ะ
นด์
อากาศที่นี่
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ออกไปข้างนอกบ้านถ้าใส่ไม่พอก็
สีสันสวยงาม
เสียงแบบนี้แหละค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ก็ขอโทษขออภัยด้วยบางคลิปบางว
ฤดูกา
ิดีโอยายสนก็
ล และวันเวลา
จะพูดบางทีเสียงก็หายไปเฉยๆ
เก็บเห็ด
ตอนนี้จะไปตลาดค่ะข้างหลังก็มีเป้ไปด้วย
เข้าป่าอย่างสุขใจ
ไปตลาดก็เหมือนเดิมค่ะยายสนเดินไปประมาณสองกิโล
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตก
เกือบสองกิโลนะคะ
ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
ก็เดินไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
ถ้าหากอยู่ในเมืองก็จะได้เลาะในเมือง แต่สำหรับยายสนอยู่บ้านนอก ยายสนก็จะเลาะไปแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูค่ะ ว่าตกมาคืนเดียวก็จะประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ เดินไปกับยายสนค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ชีวิตของคนชนบทก็จะประมาณนี้แหละค่ะไม่ค่อยเห็นตึกเห็นบ้าน
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
สูงๆกับเขา ก็จะอยู่แต่กับในป่า
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
พวกเราอยู่ชนบทก็ในช่วงนี้ก็ไปหาเจาะน้ำแข็งตกปลา
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
รอหิมะละลายให้ผักป่าขึ้นก็จะเก็บผัก
ดินแดน
หาปลาเหมือนเดิมค่ะ
ที่อบอุ่น
ช่วงผลไม้ป่าสุกเราก็จะเข้าป่า
งดงาม
ช่วงเห็ด
ฟินแลนด์
ในฤดูเก็บเห็ดเราก็จะเก็บเห็ดค่ะฝากกดไลค์
ดินแดนแห่งรักงดงาม
กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้า เดี๋ยวยายสนเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้เห็นค่ะ ถ้าว่าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้บางทีก็จะหายค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเดินไปกับยายสนค่ะ บ๊ายบาย